นักเรียนดูโจทย์ข้อที่3ครับข้อสอบข้อที่3นั่นเองนะครับเขาวงเล็บบอกไว้แล้วว่าเป็นเรื่องอะไรครับวงกลมในแนวดิ่งนะครับโจทย์บอกว่าวัตถุมวล10กิโลกร,รมัมผูกด้วยเชือกยาว2เมตรแกว่งเป็นวงกลมในแนวดิ่งนักเรียนจะเห็นรูปคร่าวๆตรงนี้นะครับนี่คือจุดศูนย์กลางถูกไหมแกว่งเป็นวงกลมในแนวดิ่งด้วยอัตราเร็วคงตัว5เมตรต่อวินาทีนะจงหาอะไรมวลตรงนี้มีค่าเท่าไหร่ออรครับ นี่คือมวลเท่ากับ10กิโลกร,รมัมเชือกยาวกี่เมตรครับ2เมตรเขียนไปเลยนะครับแกวงเป็นวงกลมในแนวดิ่งด้วยอัตราเร็วคงตัว5เมตรต่อวินาทีนั่นก็คือความเร็วที่ตำแหน่งแต่ละตำแหน่งเนี่ย A B C เนี่ยเท่ากันไหมครับเท่ากันครับนั่นก็คือ v ของที่เท่ากับ 5เมตรเปอร์กนะครับกำหนดให้คอหงสิองศาเท่ากับ1ส่วน2ข้อที่3.1นะครับนักเรียนดูคำถามเขาถามว่าแรงสู่ศูนย์กลางที่แต่ละตำแหน่งเท่ากันหรือไม่และมีขนาดเท่าไหร่นักเรียนดูนะครับมันเท่ากันไหมครับลองคิดดูสิอ่าดูข้อ3.1 นะครับนักเรียนดูที่รูปนะครับส1แรงสู่ศูนย์กลางมีสูตรว่าอะไรเราวิเคราะห์จากสูตรเลยจาก f c เท่ากับ m v กำลัง2ส่วน d r นักเรียนดูแต่ละตัวแปรนะครับที่ตำแหน่ง a b c ที่คูมาร์กสีแดงไว้มวลมันเท่ากันไหมครับเท่ากันรัศมีการเคลื่อนที่เท่ากันไหมเท่ากันหมด ถูกไหมครับเท่าก,กันอีกแล้วอัตราเร็วเท่าก,กันไหมครับเท่าก,กันเพราะฉะนั้นแรงสู่ศูนย์กลางเท่าก,กันไหมครับเพราะฉะนันะ้นตอบว่าแรงสู่ศูนย์กลางเท่ากันนั่นเองนะครับวงเล็บไปเลยครับเท่ากันนะครับแล้วครูก็ถามต่ออีกว่าแรงสู่ศูนย์กลางมีขนาดเท่าไหร่นักเรียนก็เริ่มแทนค่าเลยครับ Fc เท่ากับ mv กำลังสองส่วน r โดยที่ m เป็น10กิโลกร,รมัม v ก็คือเท่าไหร่ครับ5กำลังสส่วนด้วยรัศมีของเขาเป็น2เมตรนะครับก็จะได้เป็นกี่นิวตันครับ125นิวตันนะครับได้125นิวตันนี่คือขนาดของแรงสู่ศูนย์กลางนะครับ ต่อมา3.2ขนาดแรงตึงเชือกที่ตำแหน่ง a นะแล้วเรียนคิดว่าในแต่ละตำแหน่งเนี่ยมีแรงตึงเชือกเท่ากันไหมครับนะครับนั่นคือคำถามครับมันก็ไม่น่าจะเท่ากันอยู่แล้วถูกไหมครับทีนี้คำถามต่อมาตำแหน่งไหนล่ะที่มากที่สุด แล้วตำแหน่งไหนล่ะที่น้อยที่สุดเราก็มาดูกันนะครับดูคำถามที่3.2ก่อนนะครับคำถามที่3.2เขาบอกว่าขนาดแรงตึงเชือกที่ตำแหน่ง A นักเรียนดูที่ตำแหน่ง A นะนะครับดูมวลตัวนี้มันจะมีแรงอะไรมากระทำบ้างนักเรียนก็เขียนเข้าไปเลยนะครับมีตัว T ถูกไหมครับแรงตึงเชือกมีไรก mg สองตัวเนี่ยพุ่งเข้าสู่ศูนย์กลางนะครับเพราะฉะนั้นมวลตัวนี้จะใช้แรง t และ mg ไปเป็นแรงสู่ศูนย์กลางถูกไหมครับเพราะฉะนั้นจะได้ว่า f c เท่ากับอะไรครับ t บวกกับ mg ถูกไหมครับเท่ากับอะไรเท่ากับ mv กำลังสงส่วนด้วย R นะครับเป็นอย่างนี้แหละนะครับเพราะฉะนั้นเรียนคิดแค่2โพจน์แรกก็ออกนะครับ Fc มีขนาดเท่าไหร่125คิดไว้แล้วนี่นะครับ T ตรงนี้ห้อยไว้นิดหนึ่งให้รู้วนะ่าวิธีตำแหน่งตำแหน่งอะไรครับตำแหน่ง a นะครับบวกกับน้ำหนักของมวล mg ก็คือกี่นิวตันครับ10คูณกับ10 แก้หา T a ออกมาซิได้เท่าไหร่ได้25นิวตันจบครับนี่คือคำถามที่1แค่นี้ขอภายครับคำถามที่3.2ต่อมาครับ3.3ขนาดของแรงตึงเชื่อมที่ตำแหน่ง B อ่ะมาดูที่ตำแหน่ง B นะครับที่ตำแหน่ง B เนี่ย มีแรงอะไรมายุ่งกับมวลตัวนี้บ้างอย่างแรกที่พุ่งออกมานี่คืออะไร mg ที่ดึงขึ้นไปมีอะไร t นะครับจะสังเกตเห็นว่า t กับ mg มันไม่ได้ไปในทิศท,ทางเดียวกันแล้วมันตรงข้ามนะครับเพราะฉะนั้นมันก็ต้องมีรอปเครื่องหมายไม่ยุ่งหละ่ะครูจะให้แรงที่พุ่งเข้าสู่ศูนย์กลางเป็นบวกเสมอนะครับเพื่อให้เกิดความง่ายและชัดเจนในการคิด นักเรียนจะได้ว่าอะไรครับ T นะครับแรงสู่ศูนย์กลางเนี่ยคืออะไรครับคือ T ลบด้วย mg นะครับเท่ากับแรงสู่ศูนย์กลางตรงนี้ก็เหมือนกับตัวบนนะครับแต่ t ตัวนี้คือ T ท,ที่ตำแหน่งอะไรครับตำแหน่ง btb เราไม่ทราบก็ติดไว้ mg ก็คือ100 นะเราก็ไม่ต้องคิดไรซ้ำซากครับนะเท่ากับ125นะักเรียนย้ายข้าง100ไปบวก125จะได้ว่า t b เท่ากับ225นิวตันนั่นเองจบ3.3ครับเป็นไงไม่ยากเลยใช่ไหมครับนะบางคนอาจจะเลือกที่จะจำแพทเทิร์นสมการพวกนี้ก็ไม่ว่ากันนะครับเป็น ความถนัดของแต่ละคนนักเรียนควรจะมีสไตล์ในของตัวเองครับถ้านักเรียนฝึกฝนมากพอเนื่องก็จะค้นพบม,มันนะครับต่อมา3.4ขนาดของแรงตึงเชือกที่ตำแหน่ง C ก็หลักการเดิมครับมาดูที่ตำแหน่ง C ่นักเรียนใส่แกนรัศมีต่อออกมาถูกไหมครับเนื่องจาก C เนี่ยเป็นแนวของเชือกที่ไม่อยู่ในแนวแกนราบ หรือแกนดิ่งถูกไหมครับครูเขียนแกรนราบนิดนึงก็น่าจะรู้อาจจะวัว่าแกนดิ่งคือแกนไหนนะครับที่เ g จเนี่ยจะมีอะไรมายุ่งด้วยบ้าง1ขออภัยครับที่ C มี MG ถูกไหมครับนักเรียนดูนะมุมนี้กับมุมหูสิบองศาเท่ากันไหมครับเท่ากันเพราะเป็นมุมที่อยู่ด้านเดียวกันของเส้นทะแยงถูกไหมครับ นักเรียนน่าจะรู้ดียวนี้เป็นคณิตศาสตร์มอต้นนะครับเพราะฉะนั้นนักเรียนแตก mg เข้าไปจะได้เป็น mg อะไรครับเป็น mg cos 60นั่นเองนะครับแล้วแรงที่พุ่งเข้าสู่ศูนย์กลางนี่คืออะไรครับเป็นตัว t นะครับนักเรียนมาดูต่อนะครับ 3.4ขนาดแรงตึงเชือกที่ตำแหน่ง C นักเรียนจะได้ว่าอะไรครับที่รูปจะเห็นว่าในแน,น,แนวรัศมีนะครับที่ครูกากบาดเขียนตอกจันไว้อะไรพุ่งเข้าศูนย์กลางครับทครับ T ีลบอะไรลบ mg cos 60เห็นไหมครับแล้วตำแหน่งนี้ T ลบ mg cos 60 คุณใส่ไว้นิดนึงว่าเป็น t ที่ตำแหน่งที่ c ก็คือ tc ลบ m g c ม s ีคมีค่าเท่ากับแรงสู่ศูนย์กลางนะครับแรงสู่ศูนย์กลางตัวนี้ก็คือ125นิวตัน tc เราไม่ทราบ m g ก็คือเท่าไหร่ครับ100 cos 60คือ1.2ส่วน2นักเรียนจะได้ว่า tc เท่ากับอะไรครับตัดไปเป็น50ถูกไหมครับ50มาบวกเป็นตอบ175 N นิวตันจบเท่านี้ครับสำหรับข้อ3.4ก็จบข้อ3แต่เพียงเท่านี้นะครับให้ดูวิธีการทำของครูให้ดีนะครับว่าครูมองยังไงครูกำหนดยังไงเลือกใช้สูตรอะไร แล้วแต่ละสูตรมีความสัมพันธ์กันอย่างไรนะครับไปฝึกฝนเพิ่มเติมด้วยตัวเองนะครับ